หวยฮานอยเนี่ยผมเคยแจกสูตรไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเนี่ยผมจะเอาสูตรนั้นเนี่ยมาคำนวณนะครับในงวดนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับอ้อเป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะฮะว่าถูกหวยครับผมแม่โอเคครับก็ขอสวัสดีคอหวยทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับ channel รวยเลขหวยพารวย <laughs> เหมือนเดิมนะครับอยู่กับ channel นี้ก็ต้องมีการเล่นหวยนะครับหรือไม่ก็แจกสูตรหวยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแทงหวยฮานอยนะครับอ่ะผมลืมบอกนะฮะผมอยู่กับเว็บรวยนะครับวันนี้เป็นเว็บที่ผมใช้เล่นประจำนะครับก็หวยฮานอยเนี่ยผมเคยแจกสูตรไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยผมจะเอาสูตรนั้นเนี่ยมาคำนวณนะครับในงวดนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับถ้าหากใครยังไม่ได้ดูนะครับคลิปแจกสูตรหวยฮานอยนะครับสามารถคลิกดูได้นะฮะบนตัวไอขวามือนะครับผมจะขึ้นไว้ให้นะครับสาม
Okay.
สอง หนึ่งเรียบร้อยกดไปดูกันได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นให้ดูละกันนะครับก็ถ้าหากใครสนใจจะสมัครเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ description เลยนะครับเว็บนี้เนี่ยเขาจ่ายอัตราสูงจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าสูงจริงๆนะฮะแล้วก็จ่ายไวด้วยนะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมเนี่ยจะไม่เขียนสูตรให้ดูนะครับเพราะว่าผมคำนวณมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูเลยนะครับวันนี้ไปดูกันเลยก็ฝากไว้ด้วยนะกันนะครับเว็บรวยนะครับ โอเคไปดูกันเลยนะฮะวันนี้เนี่ยผมจะเล่นหวยฮานอย สูตรที่คำนวณเนี่ยที่ผมแจกสูตรไปเนี่ยมันจะมีทั้งสามตัวตรงสามตัวโต๊ดอะไรนะฮะก็ตีกันเป็นเลขเด่นนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับสามตัวเนี่ย
Okay.
ผมเล่นทั้งสามตัวบนแล้วก็สามตัวโต๊ดเลยนะครับแปด หนึ่ง สี่นะครับอ่า เจ็ด แปด หนึ่ง แปด เก้า สองนะครับเก้า สอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งนะครับเก้า หนึ่ง ห้าโอเคสองตัวกันบ้างนะครับสองตัวเนี่ยเดี๋ยวผมเล่น เจ็ด แปด แปด แปดนะครับแปด เก้า เก้า หนึ่งนี่เป็นสูตรที่ผมคำนวณมาแล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้สูตรเนี่ยก็ผมทำไปแล้วนะครับอยู่ในช่องนะครับเดี๋ยวผมขึ้นบนตัวไอไว้ให้อีกทีนะครับ ไปคลิกดูกันได้นะครับ ต่อเลยนะครับเมื่อกี้ถึงไหนแล้วโอ้โหลืมไปเลย เก้า หนึ่งนะฮะหนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ ห้า ห้า เจ็ดโอเค ผมเนี่ยจะรูดสิบเก้าประตูด้วยนะครับก็เป็นเจ็ด แปดนะครับเก้า หนึ่ง สองแล้วก็สี่ ห้าตามนี้เลยโอ้โหเล่นไปเยอะเหมือนกันนะครับนี่โอเคเดี๋ยวเราไปกดกันเลยนะฮะปึ๊บอ่าตัวละบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นตัวละบาทนะครับสำหรับคนที่ทุนน้อยเนี่ยก็เล่นแต่พอตัวนะครับไม่ควรจะเล่นแบบเอาจริงเอาจังนะฮะเยอะเนี่ยเล่นเยอะก็เสียเยอะนะครับเอาพอเป็นกำไรต่อวันก็พอนะครับ
ถ้าสูตรเข้าเนี่ยก็เล่นแค่ครั้งเดียวนะครับ
Okay.
นานๆเล่นทีนะครับ เพื่อความสนุกนะครับ โอเค วันนี้เนี่ยผมจะเล่นตัวละบาทนะครับ ยอดรวมแทงทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับ กดส่งหวย ยืนยัน โอเค เรียบร้อย ก็เช็คเลขนะฮะที่ตัวเองเล่นไปนะครับ อย่าลืมนะฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel รวยเลขหวยพารวยไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆนะฮะมีเล่นให้ดูด้วยนะครับตามนี้เลยนะครับทุกหวยเลยนะครับติดตามไว้รอเลย
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีนะฮะ ตอนหกโมงปลายๆเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะฮะ หวยฮานอยเนี่ยจะออกนะครับ แล้วเรามารอดูกันนะครับว่าเลขที่ผมเล่นไปเนี่ยจะถูกหรือเปล่านะครับ สูตรจะติดหรือจะแตก <laughs> เดี๋ยวเราไปรอลุ้นพร้อมกันเลย
เจอกันอีกทีนะครับตอนหวยฮานอยออก
A few moments later.
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ หวยฮานอยเนี่ยก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูนะฮะว่าเลขที่ผมเล่นไปเนี่ยถูกหรือเปล่านะครับโอเคก่อนที่จะไปดูเนี่ยเหมือนเดิมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel รวยรวมหวยออนไลน์ด้วยนะครับ เป็น Channel ที่จะบอกเกี่ยวกับสูตรหวยนะครับแล้วก็เกมของเว็บหวยออนไลน์นั่นเองโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับอ้อเป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะฮะว่าถูกหวยครับผมแม่ของจริงอะครับ เดี๋ยวเราไปกดดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะฮะว่าเราถูกเลขอะไรกันบ้างนะครับ
โอเคนะ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่หน้ารายละเอียดแล้วนะครับ ถูกเลขอะไรกันบ้าง
แปดสองนะครับสองตัวบนนะฮะ
อันนึงเป็นเลขรูดนะฮะหนึ่งเป็นเป็นเลขสองตัวนะครับสองตัวบน
เลขไหนอีกครับโอ้โหสี่สี่ก็มาครับนี่นะฮะสี่สี่นี่เป็นเลขสองตัวล่างนะครับที่ผมเล่นไว้นะฮะมาจากการรูดสิบเก้าประตูนะครับโอเคฮะเป็นยังไงกันบ้าง ก็ถ้าหากใครอยากได้สูตรเนี่ยผมบอกไปแล้วนะฮะใครอยากได้สูตรผมทำคลิปลงให้ดูแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้กดเข้าไปดูนะครับกดเดี๋ยวนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ที่ตัว ไอ บนขวามือนะครับสาม สอง หนึ่ง อ่าไปดูกันด้วยนะครับ อ่าก็ก่อนจะจากกันไปนะครับย้ำอีกทีนะฮะผมใช้เว็บรวยเล่นนะครับเว็บนี้จ่ายจริงนะครับแล้วจ่ายไวด้วยนะครับเติมเงินก็สะดวกสบายนะครับเขาให้ราคาที่สูงมากนะครับโอเคถ้าใครอยากจะสมัครเนี่ยก็ผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ description นะครับ สนใจก็คลิกที่ลิงก์แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
รวย เว็บหวยออนไลน์ มีทั้งหวยรัฐบาล ลาว ฮานอย มาเล และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ฝากง่าย ถอนไว ด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กดสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมมาเล่นกันนะคะ